สว,ส,สวัสดีค่ะพบกพับรายการโอสโซนิ่นง,ยยงยยเฟสค่ะค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะเราสองคนเนี่ยก็ได้ผัดจนกับเรานักแสดงนะคะที่จะได้ร่วมแสดงในกรุงรรยยศรีเอฟเขาได้อวอร์ดไปแล้วบางส่วนถึงแปดคนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เรายังมีอีกครับยังมีอีกเยอะเ,เรียกว่าคัดมาวันนี้เขาที่แล้วเนี่ยคัดมาแล้วแปดคนวันนี้ก็คัดมาอีกจะกี่คนจะเท่าไหร่ต้องรอติดตาม ไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาทั้งหมดกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่หกรายการที่เลึ้นเสียงสูงไว้นะครับได้แดงตัวหนอยครับเอ้หดุยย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 อามทางนี้บ้างน้องเฟยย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 ยมยยยยยยไ เสือที่เสือรอครับพี่เฮ้ยเฟรมจะรอมากเลยเสือี๋ยวอย่าให้พูดนานๆครับผมพูดนานๆเนาะมันจะไปขอนแก่นอะไรคือเรื่องของรางวัลเนี่ยที่เราเคยคุยกันเล่นๆเนี่ยเราเคยคุยกันตั้งแต่เราเคยมอบเราเคยมอบเราเคยมอบให้หลายๆคนแล้วเหมือนคิดขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลยันฐานะยอดเยี่ยมอันนี้ส่วนตัวนะซึ่งปีนี้จะมีผู้เข้าชิงใหม่หลายท่านหลายท่านสามท่านนี่จะได้ขำได้ไงนี่จะได้ขำคุณเต๊ะ กูโดนเลยโอ้ขาเยอะโอ้ยแยกกันผอไม่ได้ไม่ได้เรียกเต็นเมสเตอร์มีเมี้ยดีเี้ยดีเี้ยดีแล้วเหมือนแบบเหมือนคนมีปัญหา ได้ใจฟังไงได้ใจฟังคือมันดึกแล้วพี่ก้อยยกงตไปกินไข่แดงก็สั่งเอาเอาไข่ขาวเปล่าๆอ่ะลวกมาให้หน่อยไม่เอาไข่แดงเอาไข่ขอวเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้หรือว่ามีอีีกเหตุการณ์หนึ่งในการในการไปทัวร์แล้วก็ทานสั่งไข่ต้มมาเจ็ดฟองแล้วกินแต่ไข่ขาวเลยไข่แดงทิ้งเอาไว้โง่ขนาดนั้นเลยแล้วคนที่ต้มไข่เดินมาต้มผัวทุบลงไปไก่เตี้ยไปเลยองเป็นไงหนูจะบอกว่า ทำงานเนี่ยนะสองวันเนี่ยนะแก๊งนู้นวันหนึ่งวันนี้วันนึงนะเท่ากับหนูทำงานหนึ่งสัปดาห์ใช้พลังงานตอ่อแขกรับเชิญมาก,ก,มากบอกแล้วพิธีกรไม่จำเป็นหรอกถ้าพวกนี้มาเนี่ยเขาพูดกันเองได้เขาอยู่เขาอยู่ด้วยตัวเองได้แต่ละคนที่แสบเผ็ดๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จะสนุกสนานเป็นยังไงแต่ละคนจะปรแตกกันขนาดไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ในโอสนนิ่งเฟชทค่ะ เม่กี้ชมไฮไลท์กันไปแล้วก็น่าจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วล่ะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างนะคะถูกต้องครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับนักแสดงจากกรุงศรีเอฟคอมเมดี้อะวอร์ดกันเลยสวัสดีครับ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 วันนี้มาทั้งหมดกคนครับหนึ่งสองสามสี่หกอะไรกันที่ขึ้นเสียงสูงไว้นะครับได้แสดงตัวไหนครับเออตัว้ยครับเอาพี่ใครไปครับพี่ใครใหม่ครับใครครับค่ะสวัสดีค่ะจอยอฟแปด สูงสูงสูงกระโนเดกนะสดีพ้ลสดี้าพเจ้าเลาไมต้องสูงอ่ะาพี่ตองเ่อสูงไว้้วป็นเพื่อนไข่บอลเพื่อนไข่บอที่ต้งแข่งกันต้องแข่งัวัี้เ้าต้อครับ คน<ช>แต่ว่าสัปดาห์นี้มันทั้งหมด9คน<อ>คือนี่คือเลือกมาแล้ว<ช>นี่เราเลือกมาแล้ว<ง>เฮ้ยทำไมคุณมีปัญหาอะไรไม่ไม่ไมือค่ะก็ ถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครุ่งศีอ c คอมเมดีซึ่งจะเป็นงานประกาศรางวัลที่เขาบอกว่าพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครแต่ขอย้อนไปหนถึงปีที่แล้วพีที่แล้วเราก็มีคอมเมดี้การต่ชื่อว่าครุ่งศรีเอฟคอมเมดี้โชว์มาสโกอ่อมีใครได้เรนบ้างมันุยจอยคยจอยเฟรมก่อยจาอนี่ไม่มียเอให้พี่ท่านเขาเล่าให้ฟังหน่อยผมเลยผมเลยนะฮะซึ่งเขาเรียกอะไรประกาศัปดาความคาไปเรียบร้อยครับโดยพี่สังต๊กลม นะฮซึ่งก็กำกับการแสดงด้วยด้วยความสนุกสนานครับพอตอนที่ซ้อมนะฮะก็จะเป็นอะไรที่แบบอันนู้นอันนี้หน่อยแต่พอมาจับประกอบกันปุ๊บฮ้าอุดแตกเป็นคนสุภาพจริงๆนะครับผมผมเป็นหนึ่งในซีนหนึ่งนะผมโกบุริโกบุริโกบุริแต่เป็นแต่เป็นดับเบิลแคสนะฮะมีพี่บอยคู่กับใครนะ น้องกระตายโอ้ส่วนผมพู่กับน้องกรีนก็จะมีแบบซีนต่างๆที่ฮากันนะฮะก็จะมีเยอะแยะมากมายมีมีน้องๆคนไหนได้เล่นเล่นเลยหมดเลยอะไรอะไรอันนี้ใส่ชุดเซเลมูนเซเลมูนเป็นไงผมร้องโดเรมอนไปในนี้กาก้าอะไรมีด้วย เราเราไปแจมเป็นวันลาติสตาร์กับวันทูทีโซการนี้ปสาเสียงกันปสาเสียงกันทําให้แบบว่าพิธีกรเขาแบบเครือบเคลิมเอาเราเข้าไปเล่นด้ใช่ซึ่งความฮามท้่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายผมว่าเป็นการชิมลางไปก่อนกิมมิคเบีแรกเีแรกนี่จะเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของเวทีคอนเสิร์ตว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะแก้สถานการณ์ยังไงแล้วก็สนุกสนานมากในปีนี้แล้วนะคะก็ นี่เขาเป็นกเบรีพชคุณชาเล่นไหมครับพระชาครับลองช่วยข้อเสียงฮานเออใจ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 โบว์โอเซียงฮานพูดถึงกระแสต่อมาองปีแล้วหน่อยแฟนถับมาดูเยอะไหมอุ้ยร้านเยอะคนเยอะไปเยอะไปแต่เด็กๆมาได้เท่าไหร่เต็มเลยเต็มหมูแน่นเต็มแต่ว่าแต่ว่าฟีดแบ็กดีมากค่ะแล้วก็พอเอามารีลันหรือว่า มีแบบในคล้องในคลิปอะไรอย,ย่างเงี้ยก็จะมีทุกคนชอบอมไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ตามขนาดพวกเรากันเองเนี่ยเวลาซ้อมก็ยังไม่เห็นของเพื่อนใช่ไหมแต่พอรันทูแล้วพอถึงวันจริงเนี่ย คือไม่มีใครหนีไปไหนเลยก็มานั่งอยู่หน้าจอมอนิเตอร์หมดเพราะว่าดูดูเรียกว่าดูความไม่ไม่มีอะไรเหลือจะเสียแล้วของเพื่อนๆพื่อนะตั๊ดนี่รีเควสเองกับการที่แต่งตัวเป็นเลดี้กากาใช่เพืขาหาเองไงแต่ตั้งนี้ตั้งนี้ไม่นี่มาพกพบมานะหยิบจากกระเป๋าเสื้อมาเป็นลิปสติกสีแดงท้ายมาเลยจากบ้านเลยพบแล้วนะพบแล้วนะค้นทางพบทางนะจีจีไม่ใส่จีมาได้จีจีมันใช่จีมั่งแมเพิร์ดมัาแต่พอมาถึงปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เขาเปลี่ยนชื่อด้วย กุ้งสีเอฟเราไม่ได้เข้ามา่ะผมคือผมจะเล่นใหญ่ทำไมวะเห็นด้วยความความท้าดูดูดูนะกุ้งรีเอฟเขาเดียอฟไม่ไม่ได้ท่อนหรเลี้ยงไงอันนี้อันนี้คือสิ่งที่โชว์ความฮาใช่ไหมซึ่งแบบมันปีนี้คือจะเน้นจะเน้นแบบการมอบรางวัลนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็ฮาที่ไตกจริงนะฮะเฮ้ยที่ฮาไปหมดท่าอุจระนะฮะท่าผมซึ่ง ความความสนุกสนานมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนถูฮะแต่ที่สําคัญที่มีจุดนึงที่ทำให้คนดูได้มีส่วนร่วมกับเราครับนะฮะก็คือเราบาบดาแฟนคลับครับ AF เป็นกาเนิดป้ายไฟนะถูกต้องไหมฮะถูกต้อง AF รุ่นหนึ่งเลยถูกไหมใช่ถามว่าใครเรื่องสองนะคะขึ้นทววิ่งรางด้วยถามว่าใครไม่ผ่านการมีป้ายไฟมาแล้วบ้างทุกคนไม่ซิงหมดต้องผ่านการมีป้ายไฟต้องผ่านมาทุกคนมีของตัวเองหมดเดี๋ยว มัชชารักมัชชารักตับมัชชากระเด็นมาเนี่ะอะไรนี่ตั้งใจทำไมเนี่ยทุกคนมีหมดเราก็เลยหยิบหยิบพอยตรงนี้มามาทำความสนุกเกิดกันเกิดขึ้นนะซึ่งก็ให้แฟนขับส่ง ป้ายไฟเาไม่ได้ให้ส่งเป็นแบบว่าป้ายป้ายตัวใหญ่ๆแล้วใส่ไปเซนีมาระไม่ใช่นะเขาเขาให้ส่งเป็นแบบการพรีเซนต์ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าเป็นคลิปก็ได้แล้วอันไหนโดนใจพวกเราจะตัดสินกันออกมาแล้วก็ขึ้นรับรางวัลกันบนนั้นซึ่งจะมีเรื่องราวอีกแน่นอนพากันไอเดียเก๋ไก่ยังไงได้ขึ้นไปบนเวทีนี้ของแคนครคาวนี้ขอพูดถึงน้องๆกันบ้างน้องๆน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่เนก็เคยร่วมงานกับพี่ทีตอนออสซิซันใช่ไหมลแต่ว่าในครั้งนี้ถือว่าเป็นเป็นละครเวที คุณโชว์อีกแบบนึงเปนไงตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอแต่ละคนที่ไม่หากันเลยอ่ะก็ตื่นเต้นครับไม่ใช่ไม่แล้วร่นม่สวนวัยลเกินรุ่นแปดด้ไมอีกไรุ่นปเี้ยแล้วจะลบท่าไม่จะลบไรุ่นอ่เริมจากนี่ข้างๆคุณเลยนี่เลยครับน้องจยไหม่ะคก็ไม่นะน้องา็าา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 มา ไม่ละคะนิ่งๆนิ่เฉย่คก็เฉยๆก็รำคาญมากกว่าพี่็บว่าอะไรเก็บเก็บไว้บ้าง เคยรู้คอนเซปต์ของงานนี้หรือเปล่าเป็นไงแบบรู้สึกว่าได้ร่วมงานกับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่ารุ่นพี่ตั้งแต่เอฟสามเอฟใช่ร่วมถึงร่วมกับเนี่ยเขาก็เป็นร่วมกับที่มีผลงานมาเยอะแยะมากมายอย่างนี้การกำกับคอมเมดี้สุดเป็นมากงานงานนี่นี่แหละเมื่อกี้บอกลอยเฮ้ยเมื่อกี้บอกเฉยเฉยก็เป็ดีมีความซับซ้อนในบุคลิกมากเต้นมากที่ได้รู้ว่าจะมาร่วมงานกับพี่พี่แล้วเนี่ยพี่แหละนี่แหละความมันจะวกวนเหรอว่ามันจะหาแล้ววกวนเหนไว่าดันี่ตอนนี้ยังไม่เข้อว่า คอนเซ็ปต์ของยาว่าไม่ไปไนี่ฮากันโอ้ยจมคลื่นเลยนะจมคลื่มคลื่นตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเลยขึ้นสัมผัสไม่ได้สัมผัสไม่ได้ยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าน้องจอยทั้งตื่นเต้นแลอออยากฉีดวันนี้บ้างน้องเฟรมพูดไหมน้องเปรมปะน้องผมก็อย่าแอปอย่าแอปอย่าแอปจริงๆก็งงนะครับมาได้ไงครับปกติเป็นคนขืนมาขึ้นไหนก็ขึ้นมาก็เออ เซฟดีสุดเลยหรครับพี่ไอเฟรมจะล้อมากเลยเซฟอย่าให้พูดนานๆครับนะไรฮะพูดนานๆนะมันจะไปขอนแก่นอะไรก็รู้สึกไงรู้สึกไงเต็มเส้นมากครับผมแ่ตชัวที่จะทำให้ทุกปกติทุกคนก็ไม่ค่อยได้เห็นมุมตลกของผมนะถามว่าตลกไหมถามว่ามีไหมไม่มีหรอกตลกก็อาจจะได้เห็นใน F คอมเมดี้โชว์เอาเมดี้เอาไว้อล้อหมดชุดกกีนี่มีเส้นบางแล้วเรามอยู่เส้นไหนดูละกันเนาะสอเอนดูละกันตอนต้นมั่งต้นมั่งเออก็เฉยๆครับอ่าอยล้อกันบ้านเพื่อนดิกัไม่แต่ก็โอเคก็จะได้ทาอะไรแบที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกเขาไม่ใช่คนตลกไม่ใช่คนพูดมากอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไต่ที่พูดอย่างเงี้ยตลอดเลยที่พูดมาตรงข้างตลอดเลยอ่าแล้วคิดว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษในงานนี้ไหม ไม่มีเห็นไหมเห็นไหมเอาคลิปเอาไว้ครหม่เห็นไหมมาแรงมากอันนี้คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นอวอร์ดนรมันก็จะต้องมีการมอบรางวัลกันรางวัล f o r w a r แต่ว่าแต่ว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้าช่วงนี้เลช่วงหน้าช่วงนี้ช่วงน้าอเพิ่งรอกันนะคะช่วงหน้า มีรางวัลอะไรบ้างในเวทีครั้งนี้มันเป็นรางวัลเลยเนี่ยพยายามจะโม่งอะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในโอซ n นิ่งเฟรชนะคะเมื่อกี้ก็อุ้ยแค่ช่วงแรกดิฉันก็เหนื่อยหมดพลังงานนะคะเหมือนทำงานมาติดกัน3วันนะคะเพราะแต่ละคนเนี่ยแย่งกันพูดหามากขนาดน้องจอยนี่นะคะเห็นนิมเยียบบอย่างงี้ก็ ร้ายเหมือนกันนะคะร้ายเหมือนกันที่ยังยิ้มไม่ออกแสงอยู่ในการเว้นช่องว่างเมื่อกี้พูดนิ่งๆทีไรกะดุพีนะทีนะคะกลับมาที่นี่เหมือนเดิมอ AF ภูงศรี AF Comedy Award เมื่อกี้เราคุยกับน้องไปแล้วว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับพี่เขาเลยถามพี่บ้างเพราะพี่เนี่ยก็จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเพื่อนๆ AF แน่นอนอยู่แล้วคุ้นจังใช่ไหมเคยได้ อยากรู้ว่าถ้าได้มาทํางานร่วมกับเพื่อนๆที่แต่ละคนก็ตลกอ่ะสนุกสนานกันมากอ่ะรู้สึกยังไงแล้วแต่ละคนแบบเตรียมรับมุกกันยังไงมีคนไหนที่เรารู้สึกว่ากลัวมุก,กมันเหลือเกินไหมเอทับพี่เหรอทับพี่เหรอทับพี่ดูขำสุดละเออดูขสุดละเอาเฮ้ยยังไงทับพี่ว่าไงทับพี่ ดีค่ะอตามนั้นอะไรนะอีกจะไปดีไม่ถ้าจะอบว่ารู้สึกว่าใครเนี่ยตลกที่สุดน่าโกรธที่สุดเลยเนี่ยจะไปเจอมุกคนเนี้ย โอ้ยทุกคนเลยค่ะ e ทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้น่ากลัวหมดเลยอะแอบพาเหรอแหมไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนะทำหน้าตุ้ตีเก็จะบอกว่าของแทบมีแขกรับเชิญด้วยแหลกครับี่อยู่ที่แค่พวกเราใช่แขกรับเชิญไ่ด้อ่ะใครเปอไม่บอกอ้าวแต่ว่าอย่าลั่นมาขนาดนี้เดี๋ยวไว้ไปดูที่นู่นจะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ได้จูบแรกของแทบด้วยนะ ใชเฮ้ยเอจริงใช่แต่ต yeah> ้องมาเดียวกันโอ้พูดเป็นเล่นโชว์พิเศษเขาประกาศรางวัลมีจงมีจูอะไรกันเนี่ยนะเฮ้ยบ้าไปแล้วโอ้ my gosh มีน่าเชื่อ Oh my god crazy ขอเล่นแทนได้ไหมคุณเบลลี่อินเซนไม่น่าเชื่ออ่าแล้วอย่างน้องๆ้องน่ยน้องๆ้องกลัวใครบ้างน้องๆกลัวใครบ้างไหมรุ่นพี่อย่างเงี้ยไม่กลัวครับไม่กลัวเด้อกหมถามถามพี่นะพี่คนนี้เขาเงียบเหลือเกินมีใครที่แบบว่าพี่ว่าเจอมุกอันนี้แหละเราต้องแบบ ต้องหลบต้องหลบไปที่คนไหนผมสั้นหรือผมยาวผมใช่ไหมกลัวคนไหนก็ตัวตรูเราใหญ่มากจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ตามมุกคนอื่นไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ก็ถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวหรอกครับนี่เพ่ยทำจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเพ่ยจริงเสร็จต้องแข็งแล้ววะเนี้ยต้องแข็งนะที่เซน็นต์ เมื่อเมื่อปีแล้วเขาประกาศสักดาไปแล้วกับเพื่อนเขาใครนะใครนะกับเบนครับกัเบนใช่กั่ชเซลโมนกเีที่เลกีตาทีนี่ที่ต้าคอนโซลกระหล่กั้งได้กี่ครั้งหลังคอนโซมาสิบแปดหัวนี่ยุ่งแบบเ่อนี้เลอได้๋ยวได้ได้ไ้ได้ได้ไั้ได้เจอกันได้คุ้กันคดน้ได้อีกได้ได้ไดรได้ได้้้า้วอย่างน้ดเย้้ ถ้าอย่างปีแล้วที่เป็นคลื่นรูปใหม่จริงนะเราก็ไม่เคยเห็นน้องเพราะว่าแบบว่าจะแสดงหรือว่าอะไรได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูชนกับเอฟแปดปีนี้ดีพูดชื่อหน่อยว่ามีใครบ้างเอฟเจ็ดเอฟเจ็ดีน้ำแข็งบอสเดนปอ กรีนเสร็จนี่ไอ้กรีนไอกรีนไม่ค่อยตลกอลยท่านต้องขอพูดชื่อสุดท้ายกรีนเส็จกรีนไม่ได้ตลกอ่ะกรีนไม่ตลกทาไมดูไมเรีบดูไม่เร็วกรีนสกปรกนีมากกว่าไม่เอาแนวเอาแนวไม่สะอาดไม่เน้นตลกเน้นสกปรกไว้ก่อนเตอนะแต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่27คนนี้เท่านั้นมีแขกรับเชิญสูตรพิเศษตั้งแต่ปีที่แล้วไม่วันเซนซี่เมียวนี่พี่เมี่ยววาพี่เอก มาเหมือนเดิมเอกสอภงไม่ใช่นี่ก็ตลกไปไหนเนี่ยองานนี้เป็นงานประกาศรางวัลเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพิธีกรในงานมีพี่เอกไม่ใช่แล้วก็พี่เหนียวประวรดั๊ดพี่เหนียวเลยนะประวรดัน๊ดไม่หรือว่าเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเป็นตลกรุ่นใหญ่แล้วพวกเราเนี่ยถือว่ายังไม่ยังไม่ตลกเขาเขาอ่ะแล้วมาเจอเขาเนี่ยรู้สึกยังไงปีที่แล้วนี่คือ ขนาดซ้อมแล้วนะพอไปเล่นจริงควบคุมตัวเองไม่ได้คือจะไม่ค่อยเหมือนกันสักรอบอะใช่ใช่เราจะแบบว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นไปทุกรอบสนุกมากค่ะแล้วก็พี่ควคุมงานอยู่จริงเพราะว่าพวกเราก็แบบคนละนี้คนละหน่อยมาประกอบกันแต่ว่าพี่เขาต้องอยู่ตลอดโชว์เลยแบบว่าโปรงจริงใช่การเล่นตลกมันต้องลื่นนะลื่นลื่หลื่นลื่นปืดปืดตั๊ดตัดลื่นใหญ่ละแบ๊กแบ๊ก รู้กลับมาอยู่ที่งานเขาบอกว่ามีหลายรางวัลทั้งหมดที่7คนนี้คือผู้เข้าชิงรางวัลทั้งหมดครับรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างมันต้องแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนโอ้แตกต่างี่มีดาราดำยอดเยี่ยม่ดาราดำมีอะไรบ้างใครรู้บ้างรางวัลมีพลังเสียงยอดเยี่ยมโอ้พลังเสียงยอดเยี่ยมนี่เหมาะกับเราอยู่แล้วสเตเตเทพกเต้นเกี่ยวกับเรื่องเต้นนะคะมีรางวัลลิปสิงยอดเยี่ยมมีไหมไม่มีนะไม่มีหรอไม่มีหรอ ก็ม <ส gas: S 1> <lies> ีม oh. uh ีรางวัลที่แตกต่างจากเวทีอื่นเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีรางวัลแบบฮาๆแน่นอนอยู่แล้วที่จะได้จะได้อ๋ที่ได้เห็นหน้าค่าตาไงว่าใครแบบจะได้เข้าชิงรางวัลประเภทที่เราเคยพูดถึงคือเรื่องของรางวัลเนี่ยที่เราเคยคุยกันเล่นๆเนี่ยเราเคยคุยกันตั้งแต่เราเคยมอบเราเคยมอบให้หลายๆคนแล้วมันคิดขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองค่คิดกันมาหลายแล้วไม่ว่าจะเป็นรางวัลยันผ่านะยอดยีมันนีตัวนึงซึ่งปีนี้จะมีผู้เข้าชิงใหม่หลายท่านหลายท่านผู้ดูแลิเปนยอดเยี่ยมอ่น อาจจะขึ้นไปอยู่บนเวทีเราบรรดาผู้ชมอาจจะได้รับรู้ว่าจิตใต้สำนึกของพวกเราเองไหคิดอะไรกันอยู่ใครคิดอะไรกันไว้บ้างใครเกลียดใครใครชอบใครได้รู้สิรปินเนี่ยมันจะเป็นศิลปินหน้าใหม่ยอะเศิลปินหน้าใหม่ก็ศิลปินหน้าใหม่เนี่ย ผิดก็พูดไว้เนี่ยได้แล้วตาใหม่คิ้วใหม่จมูกอันนี้แหละอันนี้แหละย้อเยิ้มใส่ไปตามกันคราวนี้เราให้ทั้งหมดเนี่ยเก้าท่านคิดกันเลยดีกว่าว่า มีรางวัลอะไรในใจที่เราอยากจะมอบให้กับเพื่อน AF เราบ้างรางวัลอะไรก็ได้ให้ใครก็ได้ในเพื่อน AF ของเราผมก่อนเลยเสียดายยามยาผมให้คุณเก็บไว้เก็บไว้คิดคิดเบกนี่คิดไว้ก่อนเฮ้ยทำไมต้องเบลอื่นตลอดเลยเขาไม่ติดตามไงโอ้เขาไม่ติดตามไงส่วนหน้าเราจะมาคุยกันว่าแต่ละคนมีรางวัลอะไรในใจที่จะฮ้เบทกนี้เราได้ค่ะส่วงหน้าค่ะ ครับกลับมาอยู่คนต่อก,กับรายการโอ o n นิ่งเฟรชในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ oh <my> รกับเรลาศิลปินผู้เข้าชิงในใน,ใน,ในรายการกรุงศรีเอฟคอมเมดีอวอร์ดเนี่ยทั้ง9้าคนนี้อยากให้เรานิดน,นึงว่า <c oughs> วิธีการประกาศผลรางวัลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง <c oughs> แตกต่างจากวิธีการประกาศผลรางวัลเวทีอื่นยังไงอ่า่นี้เรามีเหมือนการประกาศผลรางวัลจริงๆเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีรางวัลแปลกๆแล้วก็มีแบบใครที่แบบเดินออกมารับรางวัลแปลกๆหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย จะได้รางวัลพี่กร่ะจะได้รางวัลไปเองนะครัไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมรวมไปถึงโชว์ด้วยที่จะมีขั้นพวกเราก็จะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ร้องเพลงด้วยมีด้วยมีการร้องด้วยใช่ซับเหนื่อเลยมีผมมีแต่ข้อมูลที่ผมไม่ได้เล่นต่กไม่จำข้อมูลคนเดียวเลยครับเไเล่นมุกเลยดีมากดีมากอาลไรเมื่อกี้ที่ไหนที่จะขำที่จะขำอะไรที่จะขำคุณตั๊บเขาเป็นคนที่สร้อยทุกคำ ตัวเลยโอ้โหโอ้ยหโอ้โหแย่งกันพักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกเตนแมสเตจมีรีแอคมิลเแอคเออแล้วแล้วเหมือนแบบเหมือนคนมีปัญหาเออต้องใจฟังอ่ะตั้งใจฟังยังคิดเล็กๆนะเออคราวนี้มีโชว์อะไรพิเศษมาแต็บของแต็บอ่ะ มีครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงร้องเพลงเพราะว่านี้ผมคุยกับคุณคีเดฟเก็งแล้วนะครับจะมีการคิดโชว์ร้องเพลงอะไรกันด้วยแต่ว่าเป็นโชว์พิเศษมากนะครับผมก็อยากให้ติดตามเรื่องการร้องเพลงได้สำเียงเด็กแกล้มอะไรกันไปโต๊ดไปโตนะช่วงที่เราที่เราบอกไว้ว่าเราอยากให้แต่ละคนเนี่ยคิดรางวัลอะไรก็ได้ที่อยากจะมอบให้กับเพื่อน AAF ด้วยกัน คราวนี้ผมว่าเริ่มที่ใครก่อนเริ่มที่น้องเฟรมก่อนละกันน้องเฟรมเหรอรางวัลอะไรดีครับรางวัลเล่าคิดออกแล้วเอาวคิดออกแล้วคิดออกแล้วอไเเป็นไรเนาะไม่เป็นไรอนาะรางวัลอมตะเฮ้ยอะไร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 ไม่รู้ครับอ้าวมันลั่นอะไรออกมาวะเนี่ยรางวัลอมตะเด็กๆเนี่ยสอบแต่เติมขาดช่องว่าง ไม่เคยสอบไม่เคยสอบวิชาแบบว่าจงจงอธิบายพอสังเกตไม่เคยเจอตอนนั้นไม่มีนึกถึงใครนึกถึงใครเอาไไออ้้เอาางงบ้เออคิดเอออเาเอาเอาตรงนี้นะอะไรก็ได้พี่ก็ได้นี่ไงท่านโท้เขาไม่ได้ทำอะไรมาตากเขาเรียกโบราณ คือเราเชื่อกันไว้แล้วบอกห้ามจับโอเคแหละได้เรื่องะได้รอดรอดต่อด้ไม่เอามาัข้ามไปเลใครคิดไม่ได้เ้าเฮ้ยเหมือนเล่นเกมโคลนเดี๋ยวดิฉันดิฉันชอบตรงความแน่นอนบอกว่าอย่าอย่ามาเพิ่งมาถามเลยเอาลุงลุงจะคิดออกมาทีเดียวได้ไหมมาแยกแล้วก็ชัดเจนเนะชอบชอบเอาอะไรดีคานทองอวันไหมได้ได้ พราะว่าก็มีเอฟอยู่หลายคนที่หลายคนหลายคนไม่ได้เอาไม่ได้เอารถมาปกับแล้มาประชันเขาใช่ซึ่งเราเราจะแจกคู่กันกับหัวกระไดไม่แห้งกระบอกนะนะให้รู้กันไปว่าความแตกต่างระหว่างชนชั้นในเอฟเนี่ยมันมากขนาดไหนการไออเดี๋ยวให้ใครเขาจะไม่บอกเลยตอนเวลนให้ใครเป็นข้อขันแล้วคือบตากันนี้ เราให้ท่านผู้ชมด้วยกันช่วยกันแบบมอะไรอย่างงี้ใช่น้ำมีอะไรอย่างงี้มีใครบ้างที่อยู่ในใจไม่พูดมาเลยเรองอะไรเลยนี่ยุ่งยากแต่แค่รู้หมดเนี่ยบ้างไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้วจริงๆเราสองคนก็อยู่ในแคตตากรีนนะมีได้นะพี่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลเป็นรางวัลส่งเสริมตัวเองรางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยหนักงูจงวนตัวจงวนได้ ไม่ได้เอารถออกจากอู่นานนะพี่ก็อยากจะซ่อมบำรุงบ้างอะไรบ้างอะไรไม่มีนะเออนะปวดตกรุ่นหายากด้านหลังต่ออ๋ออาออ๋อสาระอีกแล้วผมรางวัลคนที่ต้องพูดรางวัลอะไรดีอ่ะเอาเป็นยานพาหนะยอดเยี่ยมแล้วกันต่อไปบ้างอ๋ออย่างบางคนใช้ใช้เอ่อ กันยานยนต์เดีบางคนใช้รถก็มีรถที่แบบแต่งเท่มากโอ้โหบางคนก็แบบสูงสูงไม่รู้จะทำสูงไปไหนมีคนตาเออตามีมีคนตาด้วยคนตาเห็นไปรอดรอดรู้แล้วอันนี้ใครรู้มีคนรติดตาก็จะมีชิงรางวัลหลายคนคิดว่ารางวัลที่เหมาะใครครับผมว่ารางวัลที่กินกันแทบจะไม่ยากเลยบี้กันมาเลยบี้กันมาเลยสุดๆเลยโอ้ตายแล้วบี้อะไรบี้อะไรบี้บี้กันมาบี้กันมาเลยบี้เหรอไม่รู้อันนี้ผมให้ ไม่ถูแล้วไมื่องแป๊ดๆครับไม่แป๊ดแต่ว่ามีคนนึงที่ชนะเลิศนะใครฮะท่านผู้หนึ่งเรื่องยานพาหนะยอดเยี่ยมอ่ใครรถเห็นหมาลูกโป่งเองโยนให้เขาโยนให้เขาผมไม่ได้พูดนะนี่โยนให้เขาผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูดใส่ด้วยอะไรกับน้องไม่รู้เดี๋ยวไปว่าหลังใหม่อ่าถัดมาน้ำแข็งครับเจอกี้พี่เขาบอกว่าเรื่องยานพาหนะไปแล้วเอาเป็นตัวคนแล้วกันรางวัลเด็กแว้นยอดเยี่ยมครับ แล้วก็มีพี่ตุ้ยพี่ตีพี่มิวพี่กีผมพี่บอยนั่นแหละแว้นเข้าไปได้ได้ได้อยู่แต่ว่ไงก็เป็นเรื่องของให้ไปนอนก่อนนะผมเนื้อเป็นชอบลืมเนื้อยอดเยี่ยมนะเขาบอก เอฟหลายคนเนี่ยเวลาเราไปร้องเพลงอะไรบางหลายคนลืมเนื้อเออแล้วทีการลืมเนื้อคนน่าเกลียดด้วยทีอะไรเงี้ยเอออาจจะมีด้วยตรงนี้เออบางคนบางคนมัวแต่แอดลิบเออย่งเพื่อนผมเนี่ยเหยียในวันไข่เนี่ยต้องเข้าแน่นอนเพราะว่าทุกวันที่เพลงที่ไม่แต่งเนื้อเนยยังลืมเนื้อที่มันลืมเนื้อเลยเขียนเองนะแท้ไม่วาดไปไไปแต่พี่ลังวัลไข่เฮ้ยเฮ้ยจะไม่พูด ไข่ไข่ขาวยอดเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยยอดเยี่ยมแปลว่าไม่ตาวนะในนี่ไม่ขาวนะแปลว่าผมขาวนะแปลว่าาว่ไข่นี่ไม่ได้องตัดแน่เลยนะพี่ชิงดีกว่าพี่อยากรู้อยากรู้ละเดี๋ยวขยายความขยายความว่าอะไรคือไข่ขาวอ่านิดคิดอยูในใจพี่ก้อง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 เขาจริงเขาจริงนะนี่ประชารู้ึงที่จะไข่ขาวเป็นความสาวพเป็นความเป็นควาสาวพิลัตมาเชื่อถือก้วยกันไม่ได้แล้ว พี่ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วพี่ก้อแกไม่แบบคือมันดึกแล้วพี่ก้อแกไม่ไปกินไข่แดงก็สั่งเอาเอาไข่ขาวเปล่าๆอ่ะลวกมาให้หน่อยแล้วเอาไข่แดงมาใส่เจ็ดฟองหรือว่ามีมีเหตุการณ์หนึ่งในการในการไปทัวร์แล้วก็ทานสั่งไข่ต้มมาเจ็ดฟองแล้วกินแต่ไข่ขาวแล้วเหลือไข่แดงชิ้นเอาไว้ขนาดนั้นเลยแล้วคนที่ต้มไข่เดิมมันปมหัวทุบลงไปไก่เตีะไปเลย รามาเลยรามาละวันหลวงพ่อละวัลโหลดยอดเยี่ยมอันนี้เข้าวชิงเบียดกันแบบสูสีครับบเนะครับเไบมีตีกับก้อนเนี่ยกินกันไม่ลงยินกันมาเลยน้องๆคนี่เสมอเออแบบโหลดกันมาเลยเลยลามาถึงละวันนี้เพราะว่าโดนคนขายขายตกกระบาลแล้วเพื่อใช่เดี๋ยวไปกินด้วยกันทิ้งท้ายทิ้งท้ายพระจ่าเอ้ยยังไม่หมดพระจ่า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 ก่อนละวันล้ำหน้าดีเด่นอะไรอะงไอะฟังจากฟังจากผู้เข้าจริงอะ ว่านไฉดูแลแอนลาซิสต้าใช่เลยใช่เลยมีใครอีกเยอะบรูน่าบลูน่าคนเล่นม้านี่ยเนี่ยเรียกว่าสูสีกันเหมือนกันเราก็เอาแต่มายืนหน้ากระดานแล้วตัดสินด้วยรูปภาพจอยก็ได้จอยก็ได้เหรอลองดาค่อยๆหักมาแล้วตอนให้เป่าแอร์หน่อยหนาวฟันออกเลยเป่าแอร์เหนือเหนือแท่งเลยทีเดียวนี่เราเล่นทางกายภาพ เขามากไปเลยขาที่แล้วเขาโดนไปแล้วสมได้แล้วแอนเนี่ยาวันเดียวกันเนี่ยต่ต้องจอยต้องจอยละต้องจอยละคิดออกยังเป็นหลายรางวัลแบบในรางวัลเดียวอะค่ะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สวยแล้วมันชีพเขาตัวเองด้วยจะพูดมาลงแล้วก็เอ่อพอเสร็จอะค่ะดีดีดีเพราะเรามีเนี้ยบเนี้ยบเยอะนะเอ๊ะเนี้ยเราเนี้ยบเยอะคิดว่าเป็นใครคะเต๋า เตาไหไม่น้องน้องไม่พูดน้องทำยังไงน้องบอดี้เลงเกรอย่างนี้แล้เนาะไม่พูดไม่ใหเกิดมาเขามาดูสายตาว่าขอบคุณค่ะไม่ตอนนีหนูคิดคำพูดเอาไว้แล้วตอนที่จะขึ้นหลับาออโอเีมกดีมยอมากดาดีมกมามากวาดนการานดากโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะลาตำแหน่งนะโอ้ยด้อยู่แล้วจกวานเหรอต้่มีการส่งว่าตาแหน่งกันเลยเหรอในทีนี้ เอาละนะก็เรียงน้ำย่อยกันด้วยละวันแต่ละคนที่พูดขึ้นมาผมก็คิดภาพตอนขึ้นไปแบบกล่าวคำขอบคุณเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะเนื่อไม่รู้ไดวันอ่ะถ้าเป็นพี่กี่พี่อีจะขอบคุณอะไรก็ขอบคุณทองฟ้าขอบคุณอะไรขอบคุณ้ายนาให้เขาฝากกันหน่อยดีนะว่าเอฟคอมเมดี้อวอร์ดเนี่ยจะมีวันที่เท่าไหร่ที่ไหนยังไงบัตรยังไงซื้อได้ที่ไหน วันที่นะครับวันเสาร์ที่12มสรภาคมครับผมปีนี้ปีนี้นะครัที่ทันเ d อร์โดมนะครับืองนนทธานีครับซื้อบัตรก็มีราคา3,000 2,500 2,000 2้0 0อง0 0 1 0 0นน้าไปดูรายละเอียดนะครับที่เว็บเว็บวีเขยม้เว็ยตูตูตูตมตูตูตูตหตูตวู่ตูวูัูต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  w ตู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 9 พอหลังพูดเสรจะมีตัวหนังสือวิ่งนขอบคุณครับนะคะก็นีแค่รอบเดียวเท่านั้นวันที่12พฤษภาคมใครยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบไปจัดจองกันเพราะวรับรองว่าสนุกสนานเฮฮาแน่นอนสำหรับใครที่ติดใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็อยากเห็นด้านฮาๆของพวกเราเล้มอดด้านรับรองคก็อยาพลดนะคะ12พฤษภาคมครับาน่นอนกุงเอฟคมวร์ดอสุดท้ายละอยากให้คุณตุ้ยรตัวแทนหน่อยเชิญชวนแฟนคลับ นรายการโอซูนิเฟสแล้วก็ทุกๆคนที่ชื่นชมพวกเราเนี่ยไปไปร่วมงานนี่หน่อยไปร่วมงานกับรางวันครั้งนี้หน่อยก็กับเอฟทุกๆปีทุกๆครั้งเราก็จะมีงานดีๆจัดขึ้นมาอย่างก็ขอหน้านี้ก็เป็นออซิสซันนะฮะซึ่งก็รับประกันความสนุกความสนานตลอดเวลาแล้วเพราะว่าเราจะตอบแทนแฟนคลับเสมอนะครับอันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งกับโคฟิทีเอออร์ดครั้งนี้นะฮะก็มาเยอะๆครับมาลุ้นกันว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างมาร่วมลุ้นกับพวกเรานะฮะเพราะว่า น้องใหม่มาด้วยเอฟแปดจะได้เห็นน้องน้องเอฟแปล่อยของกันรอบนี้แหละตลกนะครับผมหาแน่นอนครับไปกันได้เยอะๆครับวันที่12พฤษภาคมครับอีกอย่างพี่สังพี่สังไปแ้วพี่สัง18มงกุฎอ๋อไม่มากรุดเหลือน้อยอย่างโอ้โหตัวอย่างตัวอย่างอย่ากบอกว่าชาตลกเป็นคนตลกธรรมดาเขาไม่ตลกเป็นตลกคนคว้าข้อมูลเกินดูเนี่ยเป็นตลกสาระ ขอบคุณมากขอบคุณคนรอให้กับ่ของเรานะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ติดตามกันมาตลอดทั้งรายการอยากจะพูดคุยติชมกับรายการของเราค่ะเข้าไปที่ w w w f a c e b o o k c o m o z o n i n g f r e s h ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครบับสวัสดีครับ